คลิปนี้นะครับเป็นเนื้อหาที่ ยังไม่มียูทูบเบอร์คนไหนทำเลยนะครับผมทำเป็นคนแรก อยากรู้ไหมครับว่าเป็นเรื่องอะไร ต้องดูคลิปให้มันจบเลย แล้วเราจะรู้เลยว่า เนื้อหาในคลิปนี้ ยังไม่มีคนทำผมทำเป็นคนแรกจริงๆต้องดูให้ได้นะครับอย่าพลาด สวัสดีครับพบกับ Mono Talks พูดเดี่ยวเคลียร์ทุกประเด็น พวกเราเคยรู้ไหมครับว่า YouTube เองเนี่ยเขามีระบบรายการผลิตคล้ายๆกับในโรงงานนะครับโรงงานเขาก็จะมีรายการผลิต EP นี้ผมจะพาไปดูว่า ระหว่าง YouTube กับโรงงาน ลายผลิต ของเขาเนี่ย แตกต่างกันยังไง และที่สำคัญ เรื่องนี้ ไม่เคยมีใครทำมาก่อนเลย ย้ำนะครับยังไม่เคยมีใครทำเรื่องนี้มาก่อนเลย ผมจะเอาแบบเรื่องราวต่างๆเนี่ยเอามาเล่าให้ฟังแบบเข้าใจแบบง่ายๆครบจบในที่เดียว พวกเราพร้อมหรือยังครับถ้าพร้อมแล้ว เราไปลุยกันเลยครับ งั้นเรามาเริ่มกันเลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นตารางเปรียบเทียบระหว่างโรงงานกับ YouTube ผมพยายาม วิเคราะห์ด้วยตัวผมเองนะครับ เอาที่เป็นโปรเซสที่น่าจะเกี่ยวข้องกับ YouTube เอง อันนี้เป็นความคิดเห็นส่วนตัวนะครับบทวิเคราะห์ส่วนตัวท่านใดที่ มี ความคิดเห็นที่มันแตกต่างไปมากกว่านี้ช่วยคอมเมนต์มาบอกผมด้วยนะครับ เรามาเริ่มก่อนเลยครับว่าอันแรกนี่คืออะไรครับ เราเห็นไหมครับโรงงาน ก็คือ ชื่อโรงงานครับ ผมก็กำหนดขึ้นมาแบบว่าเฮ้ยโรงงานอะไรโรงงาน A B C ชื่อของโรงงานนะแล้ว YouTube คืออะไรครับ โปรเซสของหรือว่าลายผลิตของ YouTube ของเรามาอันแรกคือช่อง YouTube เราไงครับ อย่างช่องผมคือช่อง Monotalks อย่างเงี้ยครับ อันนี้อันที่หนึ่งแล้วนะครับ อันที่สอง กระบวนการผลิตสินค้า ในโรงงาน เราก็มานั่งนึกอยู่ว่า ในโรงงานเขาก็จะมีเขาเรียกโปรเซสการผลิตสินค้า แล้วถ้าเป็น YouTube มันจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องอะไร ทุกคนลองนึกภาพไปด้วยกันนะครับผมก็เลย บอกว่าเฮ้ยถ้าโรงงานกระบวนการผลิตสินค้าเป็น กระบวนการแบบนี้แล้ว YouTube จะเป็นกระบวนการอะไร โรงงานผลิตสินค้า YouTube ผลิตอะไรครับคลิปวิดีโอ นะ เรียกชื่อไม่เหมือนกันนะครับ แต่ process ก็คือ process ที่มัน คล้ายคลึงกัน ตัวต่อมา <coughs> ตัวสินค้าเองเนี่ยผม ในโรงงานเองเนี่ย มันมีเยอะแยะมากมาย ผมก็เลยยกตัวอย่างแค่ว่าเฮ้ย โรงงานนี้นะครับ โรงงาน A B C เนี่ย เขามีกระบวนการผลิตสินค้าสินค้าของเขาคืออะไรครับ คือรถยนต์ อันนี้คือเป็นแค่ตัวอย่างนะครับ แล้วถ้าเป็น YouTube ล่ะ มันคืออะไร สินค้า YouTube คือ Contents นี่มาแล้วครับ ทุกคนจะได้ยินชื่อประจำเลยครับ ทุกคนจะเวลาเรายูทูบเบอร์หรืออาจารย์เนี่ยเขาจะพูดประจำคอนเทนต์คอนเทนต์อะไรพวกนี้ อันนี้ครับ ผมพยายามเชื่อมโยงให้มัน เข้ากันกับโรงงานนะว่าในโรงงานเนี่ย process เขาเป็นอย่างนี้ แล้วของ YouTube มันคืออะไร ตัวต่อมาครับ ในเมื่อเขาผลิตสินค้าเป็นรถยนต์ รถยนต์หนึ่งคันนะครับ มันก็จะมีชิ้นส่วนเยอะแยะเลยครับ ผมยกตัวอย่างอย่างพวกล้อแม็กบ้างเครื่องยนต์พวงมาลัยอุ้ยเยอะแยะเลยครับ แล้วถ้าเป็น YouTube ล่ะ ชิ้นส่วนของ คอนเทนต์คืออะไร สินค้าของฝั่งของ YouTube คืออะไร มาแล้วครับ ชิ้นส่วน ฝั่ง YouTube คอนเทนต์นั้นนะครับ ทุกๆคอนเทนต์ชิ้นส่วนก็คือฉากแต่ละฉาก หรือว่าซีนที่เรารู้จักกันนะครับ อันเนี้ย มันสำคัญเหมือนกันนะครับ มีคอนเทนต์ในคอนเทนต์เองมันก็ต้องมีฉากมีซีนว่า คอนเทนต์แต่ละคอนเทนต์นี้เราจะพูดเรื่องอะไรบ้าง ตัวต่อมานะครับ ในโรงงาน เมื่อเขาผลิตสินค้าออกมา เขาคล้ายๆว่า เขาผลิตแล้ว เขาต้องเอาไปขายให้ใคร ก็คือลูกค้าของเขาเองก็คือคนที่ไปซื้อรถยนต์นั่นแหละครับ ลูกค้าปลายทางเขาก็คือคนที่มาซื้อรถยนต์ แต่ถ้าเป็น YouTube ลูกค้าเราคือใคร ลูกค้าของ YouTube คือคนดูคลิป เพราะนั่นคือคนดูคลิปเราคือลูกค้านะครับ ตัวต่อมานะครับ ตัวสุดท้ายเลย ตัวที่เป็นประเด็นใหญ่เลยก็คือ สินค้าในโรงงานนะครับ ผลิตออกมาแล้วนะครับ มีคนซื้อแล้ว คุณภาพต้อง ดีนะครับ ถ้ามันดีทำให้อะไรครับ ยอดขาย มันเพิ่มขึ้น แล้วถ้าเป็น YouTube ล่ะครับ YouTube มันคืออะไร นี่ไงครับ คุณภาพของคลิป อะไรที่บอกว่าคุณภาพของคลิปได้บ้าง ผมยกตัวอย่างอย่างยอดวิวนะครับ ผู้ติดตามนะครับ มีแบบเยอะมากเลยอย่างนี้ครับ ยอดวิวก็เยอะอย่างนี้ครับ มีกดแชร์กดคอมเมนต์กันเยอะแยะ เพราะฉะนั้นก็คืออันนี้ไงครับ คือ ตัวที่บ่งบอกว่าคลิปของเรามีคุณภาพหรือไม่มีคุณภาพ ตัวนี้ก็เป็นตัวประเด็นตัวหนึ่งเลยนะครับ ดังนั้นนะครับ อันนี้คือผมทำแบบตารางเปรียบเทียบเพื่อให้เข้าใจง่าย ๆ ว่า ระหว่างโรงงานเขามีลายการผลิต หลาย ๆ ขั้นตอน ถ้าเรามาเทียบกับตัว YouTube เองแล้วเนี่ย ขั้นตอนในการผลิตของ YouTube มันมีอะไรบ้างในเพื่อที่จะเป็นแบบไอเดียนะครับ เป็นไอเดียว่าถ้าเราจะทำ YouTube เองเนี่ย เราจะต้องมีเรื่องอะไร มี process อะไรบ้าง เป็นไงบ้างครับ พอเราดูเรื่องของตารางการเปรียบเทียบระหว่าง YouTube กับโรงงาน เราเริ่มนึกภาพแล้วก็มีไอเดียเกิดขึ้นแล้วใช่ไหมครับ ถ้าคุณอยากให้ YouTube กลายเป็นแหล่งรายได้จริง ๆ นะครับ ห้ามพลาดเลย คุณทำได้แน่นอน พบกัน EP หน้าทำไม เราจะต้องไปวางแผนการสร้างคอนเทนต์ ถ้าชอบคลิปนี้ครับช่วยกดไลค์ กดแชร์ คอมเมนต์ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามนะครับ ผมก็จะนำเรื่องราวดีๆเนี่ยที่มีประโยชน์เอามาเล่าสู่กันฟังไปเรื่อยๆนะครับ วันนี้ขอทิ้งท้ายด้วยคำคมของขงเบ้งนะครับ รู้มากแต่ไม่ทำย่อมแพ้ผู้ทำแม้รู้น้อย สวัสดีครับ